โอ้ ง่วง อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้ครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Sunday Coffee ครับคลิปเบาๆไม่เน้นสาระนะฮะ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราอัปเดตกันไปแค่1คลิปเท่านั้นนะครับกับคลิปเรียกช่างโรจน์นะครับ Sound Maker เนี่ยที่เป็นช่างซ่อมจอพวกรถ benz นะครับ W221 จอ หัวหมอนหลังจอ F02 จอ BM จอ benz จอ Audi จอเบนเล่จอ Ferrari ที่ไม่มีอาการลอกร่อนหรือว่ามีรอยลงรอยเล็บเนี่ย ช่างโรจน์แกซ่อมได้หมดนะครับแต่คลิปที่ผ่านมาใครได้ดูก็คงจะขำเราเรียกช่างระดับนี้นะครับมาติดปุ่มประตูสไลด์กับ Toyota Vellfire ซึ่งก็จริงๆอยากจะรีวิวพวกซ่อมจอให้ดูนะแต่เดชะบุญยังไม่มีจอจะต้องซ่อมเพื่อนๆก็เลยแค่เอาช่างโรจน์เนี่ยมาแนะนำนะครับใครที่จอส่งจอเสียนั้นก็เรียกแกไปทำได้วันนี้เราแถมให้อีกหน่อยนึงนะครับกับ Vellfire คันเดิมของเรานั้นที่เป็น Gen 2 นะฮะเรียก Leather Recovery นะครับพระราม3ซอย12เนี่ยนัดคิวแล้วก็ให้เขามาเปลี่ยนสีเบาะนะครับคืออันนี้เราไม่ได้ทำเป็นคลิปแบบ Vellfire EP 2 EP 3 อะไรอย่างนี้เปล่าเพราะผมเห็นว่าไอการเปลี่ยนสีเบาะนั้นผมทำไปแล้วหลายๆคลิปนะครับกับ Leather Recovery ฝีมืองานความละเอียดบริการต่างๆราคาทุกคนคงเคยดูแล้ว วันนี้อัปเดตให้ฟังเฉยๆว่าคนอย่างผมนะครับที่ถือสาเรื่องสีดำนั้นเพราะว่าคุณแม่บอกว่าอย่าใช้สีดำนะลูกเดี๋ยวเงินทองมันจะไม่ลื่นก็ ไม่ใช่สีดำครับเรียกเขามาพ่นเป็นสีน้ำเงินเข้มเหมือนเคยก็พ่นเบาะไปทั้งหมด6ตัวครับแถว1แถว2แถว3อย่างละ2ตัวแผงข้างนั้นเดิมมันเป็นผ้าอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ปล่อยไว้ครับเอาเฉพาะตัวที่เรานั่งที่เราสัมผัสจริงจัง ดึงขาวขึ้นมาหน่อยไงพี่
ครับผมครับผม
มืดไปนิดนึงเนาะ
ใช่ฮะ
พอมันเข้ารถฟิล์มดำๆแล้วมันดำไปเนาะ
ครับผม
ผสมสีเสร็จรอบที่4นะครับเทสพ่น จริงๆรอบก่อนเนี่ยที่พ่นมาผมว่าผมโอเคนะแต่ว่าช่างเขาคุยเองก็บอกว่ามันดำไปพี่
คือผมดึงขาวขึ้นมา เนี่ย
ดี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 สว่างเลย เนี่ยรู้อะไรไม่สู้ลุงงี้เชื่อช่างดีกว่า ช่างใช้ว่าทำประมาณสัก5ชั่วโมงกว่าๆครับก็เสร็จเรียบร้อยงานออกมาดีงามหายห่วงนะครับอยากได้ด้านพ่นด้านอยากได้เงาพ่นเงาให้ แล้วแต่เราตัดสินใจครับสีเลือกฉงเลือกเฉดได้อย่างที่เห็นตอนกลางคลิปนะครับช่างก็ช่วยเราผสมสีให้ออกมาถูกใจเราแล้วก็ออกมาได้ดูดี มากๆ สำหรับคนที่ไม่เคยทำสีเบาะหรือว่าคนที่มองว่าเฮ้ยบ้าแบบว่าเบาะดีๆเอาไปพ่นสี ไม่ลอกหนังเปลี่ยนไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามีคอมเมนต์หลายๆมุมมากมายนะครับแล้วก็รับฟังทุกๆมุม แต่มุมของผมเนี่ยคือเราต้องการเปลี่ยนจากสีเบาะดำเป็นสีอื่นเลือกเป็นน้ำเงินเข้มมากๆทำให้มันไม่โดดกับชิ้นพลาสติกสีดำแล้วก็แผงประตูสีดำมากนักนะครับในราคา 15,000 บาทแต่ถ้าเกิดผมไปรื้อหุ้มใหม่เป็นน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเข้มที่ร้านหนังมีมันก็ไม่ได้เข้มแบบนี้ มันจะน้ำเงินอีกน้ำเงินหนึ่งซึ่งหุ้มไปแล้วบอกเลยว่าดูแก่และดูโบราณมากๆอีกทั้งราคาหุ้มใหม่นั้นนะถ้าเป็นนับป้าเหมือนเดิมเนี่ยก็ 3-4 หมื่นบาทขั้นต่ำเอางานเย็บฝีมือดีๆนะจ๊ะ ดังนั้นผมมองว่าเฮ้ยเราไม่ได้ซีเรียสเรา happy กับมันแล้วความทนทานนั้นเคยออกคลิปไปแล้วครับในเจ้า Harrier ที่พ่นสีไปใช้มา3เดือนกับลูกๆที่โดดโลดเต้นกินหนมเลอะแอลกอฮอล์สภาพมันโอเคมากๆในจุดที่ผมรับได้อนาคตจะขายรถไปถ้าเกิดมีคนมาขอซื้อแล้วเห็นว่าเฮ้ยเบาะสีนี้ให้พี่ไม่เอาผมอยากได้ดำเหมือนเดิมก็โทรเรียก Leather Recovery มาแก้สีใหม่ต่อให้โดนแก้สีใหม่เนี่ยไปกับ 30,000 บาทยังถูกกับผมไปหุ้มหนังใหม่ทั้งคัน1รอบแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจจะทำสีเบาะพ่นสีเบาะเก็บฟื้นฟูภายในนะครับซ่อมพลาสติกต่างๆนั้นก็ติดต่อ Leather Recovery ครับถนนพระราม 3 นั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับมีบริการนอกสถานที่ด้วยนะครับไงลองถามคุณน้อยดูว่าอัตราค่าบริการค่าเดินทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับในแต่ละรุ่นนะฮะเดี๋ยวส่วนนี้เรากลับไปเข้าเรื่องของเรากันต่อทีนี้กลับมาถึงเรื่องที่เราต้องการการป้ายยาขั้นสุดนะฮะ ทำคลิปพาทูซื้อ C Coupe 204 ไปทำคลิปพาทูซื้อ 207 E Coupe ไปมันเหมือนป้ายยาตัวเองอ่ะมันคันมันอยากได้แล้วแบบ ใครที่รอดูคลิป How to ซื้อคนจะแบบว่าเฮ้ยพี่อาร์ตหายไปไหนมันหายไปเลยเว้ยมันไม่ทำคลิปเลยเว้ยก็ตั้งแต่เราซื้อ212ไฟแยกนะครับมาตั้งขายแล้วยังขายไม่ได้ตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้ซื้อคันใหม่มาปั้นเพราะพอจะซื้อเนี่ยมันก็เกิดอาการลังเลปุ๊บเอ้ยเอาเงินโยนเข้าไปล้านหนึ่งเว้ยเฮ้ย C Coupe มันก็สวยนะเอามาให้ลูกขับก็ได้เมียขับก็สะดวกเราขับก็คันเล็กๆกระทัดรัดคล่องตัวดีก็ 8-9 แสนบาทแม่งอีกนิดนึงอีกแสนหนึ่งแสนกว่า มันเป็น E Coupe พอเป็น E Coupe เนี่ย รุ่นที่เราชอบเนี่ยเป็น Gen 2ก็คือตัว Daylight ตรงเว้ยเฮ้ย ไปล้านต้นแล้วว่าอ้าวเฮ้ยมันดีดเว้ยพอไปล้านต้นทำไปทำมาดูไปดูมาปุ๊บหรือจะเอาตัวไฟรวมดีไฟรวมก็แบบ15กว่าเฮ้ยเอามาทำแม่งก็เท่ดีเนาะ คือนึกออกไหมพอกิเลสมันนำงบ ใช่ไหมฮะเพื่อนๆคงรู้ว่าเราสอนให้ตลอดว่าการซื้อรถมือสองนะครับให้เอางบมาตั้ง แล้วทำตัวให้อยู่ในงบ แต่วันนี้ที่พี่อาร์ตเป็นนี่มันเป็นกิเลสนำงบแล้ว พอมันลากไปถึงล้านห้ากว่าเฮ้ยแม่งอีกนิดนึงอ่ะ F32 แล้ว420 ดีเซลเว้ยเฮ้ย 16 9 17โอ้ยเอาไงดี ดังนั้นนะครับวันนี้ทุกคนช่วยป้ายยาสิว่า อยากดูอะไรมากที่สุด 1 4 Coupe 2 E Coupe ไฟแยก 3 E Coupe ไฟรวม 4 420D 4 ตัวเลือกนะครับ ป้ายยาผมหน่อยว่าคุณอยากดูอะไรที่สุดนะครับ ที่ถามอย่างนี้บอกตรงๆเลยว่าซื้อมาปั้นก็อยากจะปั้นและให้เพื่อนๆที่อยากได้ไปใช้งานนะครับ ใครชอบจะได้ซื้อไป ก็ F กันไปหลังไมค์ได้ เช่นเคยครับ ดังนั้นเอาที่คนอยากได้อยากดูกันก่อน แล้วจะค่อยๆไล่ทำถามผมนะ ผมอยากปั้นทุกคันเลยนะ เพราะทุกคันเป็นรถที่เราแบบ เราใฝ่ฝันอยากจะได้ขับมาทุกคันเลยนะ และก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราพาไปทานอาหารญี่ปุ่นที่ M Quartier ครับ ใครเป็นสายเนื้อปิ้งย่าง ห้ามพลาดกับวากิว A5 ครับ ส่วนนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ ไปหมกมุ่นกับรถ 4 คันนี้ก่อน สวัสดี บาย เปลี่ยนบรรยากาศจากเซ็นทรัลเวิลด์ที่ไปกันตลอดเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น M Quartier บ้างนะฮะ วันนี้พาภรรยาไปทานเนื้อย่าง เป็นซูชิกิวนะครับที่ M Quartier เป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ บรรยากาศน่ารักน่ารักเห็นวิวด้านนอก แน่นอนครับมาร้านแบบนี้ต้องสั่งเนื้อวากิว ซึ่งเป็นของโปรดของภรรยาอยู่แล้ว ถ้าใครจะตามมากินนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับถ้ามาครั้งแรกสั่งชุดรวมครับ คุณจะได้เนื้อวากิว ทุกทุกส่วนนะครับ มาลองชิมดู เขาจะวางเรียงเนื้อเนี่ยส่วนต่างๆ มาบนเขียงที่เป็นรูปวัวเลย ดังนั้นไม่ต้องสืบครับว่าที่เรากำลังหนีบทำอยู่นั้นเป็นเนื้อส่วนไหน รสชาติวากิวญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงครับ อร่อยแน่นอน ส่วนเครื่องเคียงก็จะเป็นเครื่องเคียงสไตล์เกาหลีครับจะเป็นพวกผักต่างๆ ที่นี่นับเป็นอีกหนึ่งร้านเนื้อย่างที่เป็นเนื้อย่างวากิวเกรดพรีเมียมนะครับที่ภรรยาผมชอบ แน่นอนครับราคาก็ไม่เบานะฮะรวม service charge รวม VAT ก็ 6,000 บาท แต่ถามว่าฟินไหมฟิน คุ้มไหม คุ้มนะ รู้สึกว่าออกมาแล้วตังค์ไม่หล่น